แถมเป็นเมืองสีทองด้วยมันไปอัดกันอยู่ตรงอีมิวหมดเลย
โอเคโอเคโอ้โหเมืองทองไม่มีคนเป็นไปได้ไงวะเนี่ย
ไม่ต้องกลัว ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ก็อีมิวไปแล้วก็ครึ่งห้องอ่ะ
โอ้โหแหลกโอ้โหตานี้ไม่อื้อหือ ตายแล้ว
ดีนะบอกทัน
มันเกิดอะไรกับหัวใจวะเนี่ย
Lucky me.
ไม่งั้นลงไปอีเมลเมื่อกี้วัดใจเลยนะ
วัดใจเลยหมีร้องไห้แล้วเมื่อกี้
มันเป็นเมืองสีทองจริงป่าวะทำไมกูไม่เจอ
ไม่
ของ
ไม่เห็น
เจอกอง
ที่
ของทองเลย
ทองเลยเออ
เขาเรียกว่าเปิดเลย
นั่นน่ะเดี๋ยว ทองกี้ดีหว่าทองปลอม
อืม มึงทองแค่ไอ้นี่เฉยๆปะเนี่ยล่อกูปะเนี่ย
รู้แล้วทำไมเขาถึงไม่ลงกัน
อืม
ไปทองนู่นดีกว่าปะ
อืม ไหนทองไหน อ๋อได้ทองนั้น
ทองไหนอะ
นั่นน่ะที่มาสองร้อยกว่าเมตรนั่นน่ะ
โอเค
กูมีแค่เงาคู่ติดตัวด้วย กูได้ดาบคู่แล้ว
ค่อยๆไปเราไปแบบเนิบ
มีอันติแล้วนะ
ๆถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ชุดเลย
ตัวนี้เกิดมามันใช้ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะแล้วเกิดมาไอ้โทสะเริ่มต้นสามสิบกว่าแล้วอะ
อันติเร็วจังเลย
คนรีบ เมื่อกี้บีพูดว่าอะไรนะ
ทำไมได้อันติเร็วจัง
รูนะครับ
อัพโหลดเวลห้ามาสินะ
ใช่
อืมอัพโทสะเริ่มต้นแล้วก็ใส่มันมาเยอะๆยัดหลายๆอัน โทสะมันจะไม่เริ่มที่ศูนย์เปอร์เซ็นต์
Good health is the greatest gift of all.
คือเน้นสายโทสะเลยแล้วก็ skill ตัว F cooldown เร็ว
เวลาไปลงอีมิวต้นเกมที่คนเยอะๆมันก็เลยดูได้เปรียบ
ฟ้าอ๋อโอเคฟ้าหมดละ
ทุกคนต่างก็ฟ้า
Lucky me.
กระบองสองท่อนล่างเสริมแกร่งไม่น่ามีใครเล่นหรอก
ทำไมไม่มีใครเล่น
เราเชื่อว่าอย่างนั้นหอก
อุ้ยนี่ ไงทอง
Take a look at this.
ชาร์จเสริมแกร่ง
กระบองสองท่อน
ก็บอกสองท่อนอีกแล้ว เก็บ
กระบี่
เก็บติดตัวไว้หน่อยแล้วกัน
กิฟมี ขอหน่อยสกิน
นู่นเลย ไอตัวสีเขียวเลยกระบี่เรามันมันหน้าตาไม่เท่อะ
กระบี่ให้หน่อย
ได้แล้วครับไปเลย
Look at this
ได้แล้ว
Look at this
ไหนดูซิเมื่อกี้คืออะไรอะกระบอก สองท่อน
Look at this
โจมตีกลับอีกแล้วเหรอไม่เคยได้เคยได้ตีใครกลับเลย
ใช่เราแพรรี่ไม่โดนสักที
เออ แพรรี่ยากอะไอพวกกระบองพวกอะไรไม่ถนัด
เรียกได้ว่ามันไม่เปิดช่องให้แพรรี่เลยดีกว่า
เราต้องไปหัด parry แล้วจริง
อืม เดี๋ยวกูว่าจะไปหัด
แต่
parry เอ็ม โฟร์ อยู่ จริงๆ ถ้า parry เอ็มโฟร์ได้ทุกอย่าง
ผัดกระสุนเหรอ
ทุกอย่างก็ parry ได้
ผัดกระสุนเหรอ
ใช่ใช่
กิริโตะเหรอ
parry เอ็ม โฟร์
ผมไปท้อ
นึกถึงดิ จอมยุทธจะเทพขนาดไหน ถ้าปัดลูก ห้าจุดห้าหก นาโต้ได้อะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยอุ้ย กูโดนละ กูโดนละ
หน้าผมหน้าผมหน้าผม
ใครใคร เห็นละ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
Here.
มึงเอาปืนคาบศิลายิงกูเลยเนี่ย
Join up! We're stronger together!
ฟ้าไปละ
มาตาลิ วาร์ปกลับ
มันเล่นเชิงเยอะ
สวย ไม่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  combo combo กระเด็น
It's not ready yet. You're a doll. I'm under attack.
โอ้ โอ้
Let's uncage the tiger.
ผมเกลียดไอ้นี่ว่ะไม่ขึ้นอีกอะ
อืม
And I thought
จบไหม
we had a future.
เออ
กอม่วงนี่
กรอบม่วงเลย
ขอละกัน
เอาไปเลยค่ะ
แต่ทุกคนก็มีแล้วทำไมตัวคนเดียวอ่ะ
ไอ้นี่ไงโดนขับไล่ออกจากสังคมไง
ไม่รู้อะ ที่แปลกคือทำไมมันมาคนเดียว
ไม่นะเพื่อนไม่ครบหรอ
Good might put me out of business.
แม่งเศร้าวะน้ำตาไหลแล้วนะ
<laughs>
It's not ready yet.
I won't forget your help.
อืม หรือไอ้พวกนี้มันคือบอทนะ
Ah,
แล้วเขาจะทำบอทมากดโซโล่ทำไมวะเนี่ยทำมาแจกแต้มอย่างเงี้ยหรอ
มีความเป็นไปได้ไหม <laughs> กูก็ไม่รู้ เพราะถ้ามันใช่มันก็ดูแปลกไหม ตีสามแต่มึงทำบอทมาหนึ่งตัวในตีสาม
ใช่
กูก็
Armor this good might put me out of business.
มันก็ ยังไงวะคนสร้างมันต้องยังไงวะ
เขาขี้เกียจหรือเปล่า
บ้าน่ะ ก็ทำบอทเขียนโค้ดบอทตัวหนึ่งไว้แล้วก็แค่ copy paste เอง
เงาคู่ม่วง
Does anyone need this?
จัดไปครับ
เอาเลย เฮ้ย มีล่าหัวนะ เดี๋ยวเก็บให้ เราแยกกันอีกแล้ว ใกล้เราสุด โอ้โห นั่นใกล้สุดแล้วนะ ยังรู้สึกไกลเลย
ไกลแค่ไหนอะ
เฮ้ยกับดัก
ก็ลอง เปิดแมปดูนะว่ามันไกลแค่ไหน
ไปหาอะไรไหมล่ะ
เฮ้ยพวกนี้มันกับดักนี่นา
อย่าลืมดิ ใช่
ใช่แล้วเจ็บนะหมีถ้าโดนอะ
อยากลองเล่น
เกมนี้แม่งกับดักมีค่ามากกว่าอาวุธตีไกล damage กับดักแรงกว่าปืนคาบศิลาที่ยิงเข้าหัวสองเม็ดอีก
ไอ้นี่มันเหยียบปืนคาฟิลา
ไม่จำเป็นต้องปืนคาบศิลาหรอก หรืออะไรก็ตามที่เป็นระยะไกลอ่ะ
เหรอ
อืม ให้ยิงเข้าหัวสามทีเลย
บะ
ยังไม่เท่ากับกูโดนกับดักทีหนึ่งเลยไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
เกาะหมดเข้าเลือดเลยไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรแรงอ่ะ
กูว่าระยะไกลดีกว่านะเว้ยมาตอนนั้นกูขี่บาริต้ายิงแม่งโคตรแรงเลยเออ
นะ แต่วาลิต้าต้องสองนัดเลย
อุ้ยธนู ม่วง
This could be useful.
ธนูวงถือไหมหล่อเท่เลย
ออกมาแล้วกัน
เออเฮ้ยมันจะบอกว่าเรามี skin ธนูไม่ทันแล้วสินะ
เฮ้ยกดได้กดยูให้ผมหน่อยอ่ะไป
กดอยู่
กดอยู่
เอ้ย เรามีธนู
อ๋อ
แดงนะ เอาไหมอ่ะ
Look at this.
เออเอาเอาไม้โชว์ธนูแดงแล้วนะ
เอ้ยล้อเล่นล้อเล่น ธนูกูฟ้านั่นแหละ
ไอ้ดีเลย
ถือแล้วก็ถือ
<laughs>
นี่
กดยู
อ้าว
เออ
กิน แป๊บนึงนะ
ทำไมกูรู้สึกเหมือนกูไม่เคยมาไม่เคย
ถือก่อนถือก่อน
ต้องถือกัน
มาเมืองนี้เลยวะกูรู้สึกว่ามันไอ้นี่จังวะ เมืองนี้มันดูศิวิไลจังวะ
เอ อ
อ๋อ
ของจริง
อย่าแม่ง
เฮ้ยเฮ้ยมีตี้ใกล้เข้ามาแล้วนะ
Here.
โอเครออยู่
ไอ้ตี้ที่เราล่าค่าหัวเหมือนมันจะมาเมืองนี้
จัดไปดิ
หรือมึงเดินตามหากูวะว่ากูอยู่เมืองไหน
อยู่ไหนวะไอ้กวักออกมาเจอกันหน่อยดิ
งั้นแสดงว่ามันฟาร์ม City of Tank เสร็จ
Never mind.
มีความเป็นไปได้ที่มันจะลง City of Tank ตั้งแต่แรก
จนดอกบัวปิดแล้วยังเหลือสามสิบสี่คนอยู่เลยวะรอบนี้เกมเกมเออเกมโคตรไม่เดือดอะ
เหลือเยอะมากเลยนะ ไม่เหมือนรอบเมื่อกี้รอบเมื่อกี้เราเล่นแป๊บเดียวเองหันมาอีกทีวงค่อนใหญ่เหลือแค่สามตีแล้ว
อืม
ไอ้นั่นมันล่าไงไอ้ของฟักทอง
แถม แค่ตรงตี้เราก็เท่าไหร่แล้วสามตี้แล้วป่ะ
อืม
ก็เก้าคนแล้วที่บวกกันไปแต่ต้นเกมไม่นับเพราะมันเกิดดอกบัวกันอยู่
รู้สึกแบบไหน อยากจะเกลียดหัวฟักทองพอตัวเลยนะ
โอ้ฟักทอง
โอ้โห ไม่เกลียดได้ไง
ใช่
สงสัยเราต้อง
มีกล่องไม่มีมีมีช็อปมีช็อป
ต้องไปใส่บ้างแล้ววะ
Go here.
โอเค หมีมันแบบ
เฮ้ยกูกลับก่อนนะ ตรงนี้เริ่มเข้าใกล้ตี้ที่เราไอ้นี่แล้วนะ
มันมีของเอาตรงนี้
นี่เหรอวะอันนี้มันคือกระบองเพชรเหรอวะ
This could be useful.
กระบองเพชรก็กระบองเพชรแต่ไม่ได้กดรับไอ้นี่มาเลยไม่สามารถรู้ได้นายได้กดรับไอ้นี่มากันนะ
ไม่ได้กดเหมือนกัน
อ๋อเวรละไม่งั้นจะได้ให้ลอง
อยากจะลองเหมือนกัน หมีไปไหนอะอ๋อ
ช็อป
นึกว่าวิ่งไปประตูฟีนิกซ์
อุ้ยได้กับได้ skill เทพกระบองคู่
Does anyone need this?
อ้าว ก็ไอ้
ไป
เป็นอะไรอะ
นี่ไงอ๋อกระบอกคู
เลย
กระบองสองท่อน
กระบองสองท่อน
ระบำพยัคฆ์ก็ที่ชอบใช้ไงเน็กชอบใช้อ่ะ
อ้าวแล้วกระบอกพยัคฆ์กูมีแต่สีฟ้าจัดไป
นี่ก็ ฟ้า
Does anyone need this?
นึกว่าไม่มี อันนี้ป่ะที่มันเฟี้ยงออกไปอ่ะเออเนี่ยอันเนี้ย เห็นชอบใช้นี่อันเนี้ย
มันชิลดีอะ
เฮ้ยศัตรูอยู่ไหนอะ
หนึ่งตัวนั่นไง
นั่นไงขวาเอาเลย
นี่นี่นี่
เห็นตัวเดียว
จัดไป
เทมูมั้ง
โดน
โอ้ยไอ้เหี้ยไปเคาน์เตอร์
โดน
กู
Some help here?
แล้วเดี๋ยวนะกูอยู่ข้างๆกูโดนไอ้นี่ได้ไงวะ
โดน
Somewhere I can
โดน ไปสองร้อยห้าสิบเลยเหรอโคตรแรง
โอ้โหสองร้อยห้าสิบนี่ไม่แรงนะ <laughs>
Armor this good might put me out of business.
เข้าหัวสี่ร้อยสี่ร้อยยี่สิบ
มีดสั้น
Look at this.
อ๋อ
สองร้อยห้าสิบคนแรง อีกคนหนึ่งบอกมันแรงตรงไหนวะไอ้เหี้ย
สองร้อยห้าสิบนี่คือมัน คือถ้าเทียบมันเท่ากับดาบคู่ฟันสองทีอะแล้วดาบคู่ฟันสองทีคือมันแบบมันทีละร้อยกว่า
เราก็สาจะเป็นพานหม่องให้
อือ
ทำไมเจ้าพูดเยี่ยงนี้ล่ะ
เออทำไม
ก็มันไม่แรงนี่หว่าค่า
<laughs>
ค่าอาวุธตีไกลเกมนี้แม่งไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่เลย
มันเหยียดมันเหยียด
นี่เจ้าเหยียดงั้นหรือ
ไม่ไม่ได้เหยียด
Does anyone need this?
เอางี้ถ้านายฆ่าใครด้วยอาวุธระยะไกลได้ตั้งแต่ตอนเกาะเต็มอ่ะเราจะยอมรับมัน
แดนดีไลออน
ได้เลย
บอทได้ไหมบอทนำไหม
อืมบอทไม่นับเอาแค่เกาะฟ้าก็ได้ฆ่ามันด้วยอาวุธระยะไกลจนมันตายอ่ะ
นี่แหละ
ได้
เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวเราจะแบบเปลี่ยนมาสนใจมันแหละ
เนี่ยไบร์ทมึงท้าผิดคนแล้ว กูว่าบีได้ challenge ทวิตวันนี้นะ
อืม
<laughs>
ด้วยอะไรก็ได้ขอแค่มันเป็นยิงไกลอ่ะ
ฆ่าคนด้วยธนู ได้เลยจ้า
Look at this.
กูตัดบาลิต้าออกมันเพราะมันไอ้เหี้ยนั่นแค่สองนัดก็ตายแล้ว
เอ้า
จบกัน
กูไม่ชินเลยว่ะเวลาวิ่งไม่มีเสียงตีน <laughs> กูไม่ชินสุดๆเลย
มันหลุดไง ปันหนึ่งหลุด โหไบร์ทมึงเงินเป็นหมื่นเหรอ
อืม
ไปสุ่มกล่องเลยไปสุ่มรูน
เออไปตุ่มรูน
ได้ได้เดี๋ยวสุ่มให้เดี๋ยวสุ่มให้ ส่วนใหญ่ที่สุ่มมันชอบออกธนูปืนคาบ
Get to my marker.
ที่เดิมที่เดิมที่เดิมไปช็อปที่เดิม
ศิลาปืนปืนเบนเจเนต ได้ได้นั่นได้
จะ
มันชอบออกอะไรพวกนี้เราเลยไม่ค่อยไม่ค่อยเสียดายตังค์
แบบว่าเผื่อเพื่อนตายเอาไว้ชุบดีกว่าอะไรอย่างงี้
อืมมันดูมันดู confirm ได้ง่ายกว่าสุ่มไอเวนนี่มันแบบ เอามาทำไมเนี่ยกระบองสองท่อนเนี่ย ดาบหนักเนี่ย ดาบหนักเนี่ย
ไหนกระบองสองท่อน
อ่ะมีอันนี้ มีประโยชน์หน่อยสไลด์แล้ว ล่าง
Take a look at this.
สไลด์แบบนักบอลใบแดงอะ
ใครเอาไหมสไลด์แล้วบอลไฟแดง
หยิบไปเลยหยิบหยิบไปเลยหยิบไปเลยหยิบไปเลย
งั้นขอขอนะ
เอาไปเลย
สไลด์แล้วบอลไฟแดงชอบมาก
นักบอล
เพราะสุ่มแล้วมันชอบออกอะไรที่เราไม่เล่นอ่ะมันจะชอบออกรูนระยะไกลให้บ่อยมากเลยตอนที่เราสุ่ม
เนี่ย อู้มีใครยังอ่ะ
<laughs>
หืม
เนี่ย
มันทำ damage ด้วยนะมันแรงนะอันเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนไหน
อู้
โอ้ยเขาเท่เลยมันเป็นรอยด้วยนี่หว่าพื้น้อ่ะ
อู ได้อาชีพเมนต์สตรีมนะถ้าถ้าเตะโดนแล้วอีกฝ่ายล้ม
ใช่
โอ้ย
เฮ้ย
Why are the
อุ๊ยอุ๊ย
อุ้ยเฮียอะไรอ่ะ
attackers?
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ต้นไม้ระเบิด
แม่งเอ้ยใครมันทำอะไรไม่พูดไม่จาวะ
ต้นไม้ระเบิดเฮ้ยมีมีคนตีระฆังมีคนตีระฆังเราโดน ระฆังอยู่ข้างหน้าเนี่ย
Who's with me?
ในเมื่อมันอยากเจอนะก็จัดไปแม่งเลยไหม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เนี่ย
เกี่ยวกาดไงโดนกระบองเพชรใส่เมื่อกี้กำหมัด
ไหนไม่มีใครเลย
ไหนวะ
นั่นเลย
ก็
แม่งตีระฆังมาเนี่ยอยู่ไหนวะอยู่ที่สูงแล้วด้วย
นี่ไงนี่ไง
They're getting closer.
โอเคเห็นแล้วล่ะ
โดนสี่ร้อยห้าสี่ร้อยห้าสิบ
อืมช่วยยิงอยู่หน้าไม้ช่วยยิงอยู่อยู่ข้างบน
โหแม่งน่ารักจัดเลยส่งหมอไป
เข้าบ้านไปแล้ว
Who's with me?
ส่งหมอไปแทงคนเดียวอย่างนี้เหรอ
หกร้อยหกร้อยหกร้อยสิบหก
ใจเย็นไอ้หมอหมอเพื่อนมันซื้อของอยู่ หมอ
Let's meet here.
เออกูรู้กูมีสไลด์รับเงินมึงลืมปะเหรอ
เอาว่ะ Call of Duty ว่ะ Call of Duty ในยุคจีน สุบสุบสุบ
เว้ย
สามร้อยสิบสาม
สุบสุบ
กอดทองเหรอวะเนี่ย
ก่อทอง
เกาะทอง คุ้มไหมวะเนี่ย ใช่มันเล่นปืนใหญ่วะไอ้เหี้ยได้ยิง
มันอ่ะมันยิง
ยิงกระสุนมาไม่ถึงเนี่ย Call of Duty Call of Duty
โอ้ยแสงแดดแยงตาวะ
มันก็ไม่เอานะมันก็กลัวเรานะ
ก็เรายืนถือปืนสามคนเป็นกลุ่มชายฉกรรจ์
เออตรงนู้นอีกตัวหนึ่งว่ะ
The enemy's out there. Somewhere.
Doctors and fighters both need
เฮ้ยมันมันมันยิงกลับมาเห็นไหมไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วมันเป็นธนูมันไม่คุ้ม กูยิงมันครึ่งหนึ่งแล้วมันยังยิงกูไม่โดนเลยไอ้เหี้ย
มึงยิงอะไรวะมึงหน้าไม้เหรอ
เออ ในขณะที่กูรัวได้เกาะครึ่งหลอดแล้วมันยังยิงกูมาได้แค่สองเม็ดและซึ่งไม่โดนด้วย
เอาวะ อันนี้คืออะไรอะเล่น The Hunter อยู่เหรอ
<laughs> ไม่ได้กล่องซ่อมจังเลย
ตี Call of Duty ใช่ไหมนายอยากได้กล่องซ่อมอ่ะเราอยากได้เอ็มโฟร์
อีตัวอยู่ไหนอะ
มากเลยตอนนี้อยู่ข้างบนผานู้น
เปิดเลยเปิดเลยเดี๋ยวเฝ้าให้
Let's meet here.
เกาะม่วง
หมดแล้ว
ไอ้เหี้ยมันหลบไอ้เหี้ยมันเอาหัวหลบ
อันนี้ก็ได้ยังอยู่ไหมเดี๋ยวช่วยยิง รอหน้าไม้
อืม
เดี๋ยวสเปรย์ขึ้นมาให้แบบโหดๆเลย เฮ้ยมามาสอง ตัวสองตัวลงมาข้างล่างแล้วนะลงมาข้างล่างแล้ว
The enemy is
ใกล้เรามากเลยนะ
Let's meet here.
กูพูดตรงๆนะแสงแดดแม่งแยงตาอยู่กูดูอะไรไม่รู้เรื่องเลย
จริงมองไม่เห็นเลยหมอกด้วย
ใช่ใช่หมอกพายุทรายเราโดนพายุทราย
อ๋อได้ไงกัน
แต่มีตี้อยู่ขวาขวามือเราเนี่ย
Who's with me?
แน่ๆแล้วนะสองตัวตัวผู้ชายกับผู้หญิง
อย่าว่าแต่ทีดูเลยกูยังยิงทีดูไม่โดนเลย นั่นน่ะเติมเลือดอยู่หยองๆอยู่ตรงนั้นนะ
เออเห็นแล้วแหละเดี๋ยวช่วยยิง
โอ้โห หมดแม็กอะไอ้เหี้ยกูบอกนะ
เฮ้ยโดนโดนตีนเข้าไปสามสิบห้า
โอ้ยเหี้ย
Whoops. I might be in trouble here.
เป็นอะไรในทัพสงครามธนู
เจ็ดสิบเจ็ดสิบสามร้อยห้าสิบ โดนโดนโดนเข้าเยอะมากเข้าเยอะมากบอกได้คำเดียว
หกหกหกร้อยหกร้อยสิบหกหกร้อยสิบเอ็ด หกร้อยสิบพี่จะตาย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 เหี้ย
จะตายจะตายจะตายตัวหนึ่ง ยิงอยู่ยิงอยู่
ตายตาย
กระสุนหมด
ยิงอยู่
ตาย
Save lives, but
ตายเหรอ
ตายยังตายยัง
got in my way.
ตายแล้วยิงจนตายเฮ้ยมันมาแล้วมันมา
Sorry.
สองร้อยยี่สิบ
ไอ้เหี้ยสแปมหน้าไม้ใส่
โดนอีก โดนอีก
Why are they attacking me?
Do I need to beg?
ช่วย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  เร็วๆเข้าพยักโชว์โชว์
โดนโอ้ยมันมันมันเปิดเกาะ
ตายแล้วตาย
Do for you?
เฮ้ยไบร์ทมึงต้องมองธนูใหม่แล้วกูใช้ธนูฆ่าได้อะมึงมองใหม่เลย
ธนูโคตรแรงอ่ะ
ไม่ ไม่
นี่
เออ
ไม่เมื่อกี้
คุณดูถูกเหรอ
เออเมื่อกี้เมื่อกี้ช่วยยิงด้วยกูยิงเข้าไปด้วย
หืม ผมยิงไปหกร้อยอ่ะเฮีย
เรายิงแบบรัวแบบสุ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 บอะ
อะไรไม่สนรู้แต่เรายิงลาด
ไอ้หมอนี่
ยิงโดนนัดเดียวแล้วแม่งนัดได้คิวก็เที่ยเลย
ใครมันยังยิงปืนคาบศิลาอยู่วะ
ไม่ต้องเล่นแล้วไอ้เหี้ยดารกงดารากานะ เหี้ย
I owe you one.
Oh, what a sweetheart.
เฮ้ยมันมามามา
ไหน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 
นี่นี่นี่
They're getting closer.
โอ้โหตานี้ก็ยังแหลก
เกาะทอง
แหลกก็แหลกไฮไลท์ก็มีไอ้เหี้ยเอ้ย
โดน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  อื้อหือเกาะหายไปหลอดหนึ่งไอ้เหี้ยนี่ขนาดยิงเข้าตั้งเยอะนะเนี่ย
เฮ้ยวงวงวงลืม
วงมายังไงก็ต้องเข้า
อ๋อมันมันสู้กันอยู่เนี่ยวะ
มันสู้กันอยู่ว่ะมิน่าเรามันถึงไม่สนใจเรา
เออ <laughs> แล้วยิงอย่างน่ารักเลยฟิวฟิวฟิว
อืม ลองคิดในความเป็นจริงเห็นสามคนง้างไอ้นี่มันก็คงเรียกตี้มันมาแล้วแหละ กูว่าทำไมมันเลือกที่จะหนีวะเกาะก็ทองอ๋อเขาบวกกันอยู่เฮ้ยหนึ่งตัว
เฮ้ยข้างหน้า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 
หนึ่งตัว
Shall we?
เออกูเห็นแล้ว ยังยังไม่หยุดอีกตีกู
โดนโดนโดน โดนโดนโดนไอ้เหี้ย
ทำไมพวกมึงเก่งจังเลยวะกูลาออกได้ไหมกูไม่อยากเล่นตีนี้แล้ว ไอ้เชี่ย
ไม่กูหน้าไม้ไง
ทำไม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 อย่างนั้น
หน้าไม้มันมันรัวกว่า
มันยิงไม่โดนเลย
ไม่คำว่าโดนกูมันก็เข้าเจ็ดสิบร้อยสี่สิบเองนะมันเป็นหน้าไม้นะเฮ้ยเขาบวกกันอยู่ สนใจเติร์ดไหมโอ้โหโอ้โห
The enemy is not far from us.
โอ้โหเร็วเร็วเร็วมามา
Oops. Never mind.
จะเติร์ดเหรอจัดไป
อืม อือหืออือหือโดนโดนโดนอือหือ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 ตัวนี้ตัวนี้ หลังต้นไม้นี้
Let's meet here.
จัดไปจัดไป
อือหืออือหือ
This needs repair.
อุ้ยไอ้เหี้ยจนไอเทมหมดแล้วว่ะ
เฮียมันไปยักษ์แล้วมันจับ
เฮ้ย มันยักษ์มันยักษ์กูกูกลับกูกลับละพี่พี่ผมผมไม่ได้
โอ้ยมาทัน
เออ
โอ้โหแม่งไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยแล้วกูแหลกเห็นมันมูนวอล์กโคตรเหี้ยเลย
ยิง ไม่ไม่คนยิงไม่ใช่ผม
The shadow will shortly begin to spread.
เอาจริงนะตานี้แม่ง
ล้างผมล้างผมล้างผม
โอเคโอเค
Enemy strike incoming!
ตานี้กูได้ทรมานมากเลยวะมันจะแหลกไปไหนวะเนี่ย
ทรมานตรงไหนวะ
กูแหลกไง
เฮ้ยบวกกันอยู่บวกกันอยู่บวกกันอยู่ เฮ้ยเฮ้ยยิงช่วยยิงช่วย อือหืออือหืออือ
โอ้โหแม่งเอ้ยอยากจะยิงอยาก
หือหือเกาะทองเกาะทองจะหมดเกาะทองจะหมด
จะตายจะตายจะตาย
ยิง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 
มันก้มหัวไอ้เหี้ย
โอ้
Um, <laughs> uh-oh.
The shadow thickens.
อย่าอย่ามันชาร์จไอ้นี่นะ เปล่าเปล่ากูขาวขาวหลอก
สี่ร้อยสิบเก้า
โอ้
And you thought I was
อืม
I might be in trouble here.
just a pretty face.
โหแม่งกูยังแหลก โอ้โอ้โอ้ เจ็บ
Time for this tiger to hunt!
เฮ้ยไอ้โจรสลัดเปิดออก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 โจรสลัดมันไอ้นี่ออกเลย
ผมโดนผมโดน
And you thought I was just a pretty face.
อืมโจร สลัดก็โดน
โอ้โหแม่งเอ้ย
ผมโดน
โอ้ยโอ้ยโดนโดนโดน
อืม นี่แหละที่โดน
Enemy strike incoming!
หมี โดน
I need more time.
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ แต่แม่ง
ไม่ได้ไม่ได้ต้องถอยต้องถอย
เออ
โอ้โห เออ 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 โอ้โหมันจะโอ้โห
โอ้ชิต กูถามจริงนะ อืม
อ่า กูแหลกเพื่อน
ของมึงจะแน่นไปไหนเนี่ย skill เทพทุกตัวเลย
They're not far.
เรื่องของเรื่องคือกูแหลก
เกมขาด
ไอ้เหี้ย
I
ลูกนี้ตอนที่มันสู้กับตี้พระเราน่าเข้าไปเลยวะไม่น่าไปเอาระยะไกลยิงเลย เฮียน่าเข้าไปเลยตอนนั้นอะ
กูไม่ได้ทำอะไรเลย
challenge challenge
โคตรแสด
เฮียเสียดายแทนเลย
ไอ้บีมาได้ไฮไลท์แล้วเนี่ย
เฮ้ยแต่แรงจริงนะเว้ยหกร้อยเลยนะเว้ยหกร้อยสิบเอ็ดเลยนะเว้ยชาร์จเต็มอ่ะ
โอ้หกร้อย เข้าหัวอย่างอันนั้นอะ
หกร้อยคือเข้าหัวแล้วนะ
ดูดี damage ผมเยอะสุดอ่ะ
หกร้อยเข้าหัว
ดู damage ผมเยอะ
โอ้
แม่งท้อว่ะแม่งธนูลูกก็หมดมีอยู่แปดนัดยิงก็ยิงไม่โดน ไอ้เหี้ยไอ้นี่ที่ซ่อมอาวุธก็ไม่มียืนมองเพื่อนยิงกูก็แบบพวกมึงเมื่อไหร่จะเข้าวะอยากจะเข้ามากเลยพอเข้าแล้วกูแหลกเลยโคตรเชี่ยเลยแบบอื้อหือ
อืม กู กูตอนแรกกะจะเข้าตั้งแต่ที่เห็นมันสู้กับไอ้ตี้พระตรงนั้นแล้วเว้ย
เนี่ยเห็นเห็นหนึ่งคิวแล้วไหมลาส
แม่งเสียดายที่ไม่ได้เข้าไปมัวแต่ยืนยิงหน้าไม้ยิงธนูกันเป็นแถบเลย
ยืนกันไปกูถามอยู่
อืม
ยืน
ว่าเล่นทำไมเดนารากา
ยืนจนมันเอาเราเลยอ่ะ
เล่นทำไมนารากากูถามอยู่
จนในนี่มันฆ่าเสร็จแล้วมันเห็นตี้เรามันถึงมาเอาต่อนี่ไง
โคตรห่าเลย
โอ้